สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีแผนที่จะขึ้นเหนือหรือไปอีสานนะครับผ่านเส้นทางมิตรภาพนั่นเองนะครับผมก็อยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับ Cat Car Wash สาขาบางจากนะครับขาออกตรงกับแมคโครนะครับตอนนี้ได้ทำการเปิดบริการแล้วนะครับโอ้โห แล้วบอกนะครับว่าสาขาที่นี่นะครับระบบแบบ full option นะครับนั่นก็คือมีฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลม และก็พ่นยางดำนะครับก็คือแบบ full option จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถกลาง หรือแม้กระทั่งรถเล็กก็นะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะครับและขอย้ำอีกครั้งนะครับที่ Cat Car Wash นอกจากจะล้างรถนะครับและยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล้างรถ10ฟรี1หรือแม้กระทั่งเล่นกิจกรรมกับหน้ากล้องนะครับเพื่อร่วมสนุกนะครับกับทางเรานะครับที่ Cat Car Wash นะครับมีของแจกมากมายเลย และผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าใครที่สนใจเข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับคืออยู่ตรงบางจากสระบุรีขาออกนะครับก่อนถึงก็จะเป็นตรงแมคโครนะครับถนนทางเส้นมิตรภาพนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ